สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทยฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดเอาแล้วหมอระวีปูดข่าวลือสูตรหาร100แลกนายกคนนอกยันยื่นศาลรัฐธรรมนูญแน่ 9 สิงหาคม 2565 นายแพทย์ระวี มาศฉมาดล สสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่กล่าวถึงการประชุมร่วมรัฐสภาในวันที่ 10 สิงหาคมที่จะมีการพิจารณาร่างพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสสว่าหากพรุ่งนี้ไม่สามารถเปิดประชุมได้เพราะองค์ประชุมไม่ครบก็ต้องยอมรับว่าร่างนี้จะถูกตีตกไปจากสภาทันทีเนื่องจากพิจารณาไม่ทันภายใน 180 วันเพราะยากที่จะมีการประชุมร่วมรัฐสภาอีกครั้งก่อนวันที่ 15 สิงหาคม หากกฎหมายถูกตีตกไปประธานรัฐสภาต้องตอบคำถามกับสังคมที่สำคัญก็คือนายพรเพชรวิชิตชลชัยประธานวุฒิสภาต้องตอบให้ชัดเจนว่ารับคำสั่งมาจากใครหรือไม่ถึงไม่สามารถประชุมร่วมวันที่ 9 สิงหาคมได้ทั้งนี้หากย้อนกลับไปใช้ร่างหารด้วย 100 ของรัฐบาลหรือกกต.แต่ยังมีกลไกเปิดให้ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญได้ระหว่างรอชั้นทูลเกล้ายังมี 5 วันนาทีทองซึ่งผมจะยื่นศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้วินิจฉัยเรื่องนี้อย่างแน่นอนนายแพทย์ระวีกล่าว เมื่อถามถึงสาเหตุในการพลิกไปพลิกมาของกฎหมายลูกนายแพทย์ระวีกล่าวว่า เท่าที่ตนทราบจากกระแสข่าวลือตอนนี้ จะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ ตนนั้นไม่มั่นใจแต่หลายคนมองว่าน่าจะเกี่ยวพันกับการตัดสิน ครบวาระ 8 ปีของนายกซึ่งทุกคนมองว่าหากนายกถูกตัดสินว่าครบวาระตามมาตรา 158 วรรค 4 จะทำให้นายกคนต่อไปน่าจะเป็นนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยที่มีรายชื่ออยู่ในแคนดิเดตนายก แต่น่าจะมีขบวนล็อบบี้ไม่ให้นายอนุทินขึ้นดำรงตำแหน่งเพราะการโหวตเลือกต้องใช้เสียงสว250 เสียงด้วยจากนั้นจะเอานายกคนนอกเป็นก๊อกสอง ตรงนี้เต็งหนึ่งน่าจะเป็นพลเอกประวิตรรองนายกรัฐมนตรีหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐแต่มันมีเงื่อนไขระบุอยู่ว่าการที่พลเอกประวิตรจะขึ้นเป็นนายกได้ต้องใช้เสียงโหวตของฝ่ายค้านจำนวนหนึ่งอยู่ด้วยผมก็ยังไม่อยากจะเชื่อว่าเป็นเรื่องจริงแต่ข่าวลือเขาระบุชัดเจนว่ามีการฮั้วกันระหว่างสองคนด้วยประชาชนที่ติดตามข่าวน่าจะรู้ว่าหมายถึงใคร ว่าใครมีอิทธิพลบารมีมากพอที่จะไล่สสและสวกลับบ้านได้และใครมีอิทธิพลเหนือพรรคเพื่อไทยด้วยเหตุนี้จึงจำเป็นต้องเปลี่ยนเป็นการหาร100เพื่อแลกเปลี่ยนกันเราคงต้องจับตาดูกันต่อไปนายแพทย์ระวีกล่าว ความคืบหน้าล่าสุดผู้ว่าชัชชาติจ่อถกกระทรวงการคลังปมเก็บภาษีที่ดินหวังขจัดนายทุนปลูกกล้วย ที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครเสาชิงช้าคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกล่าวถึงประเด็นภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างประเภทภาษีเกษตรกรรมว่าเรื่องดังกล่าวเป็นสิ่งใหม่เพราะกรุงเทพเพิ่งเริ่มเก็บซึ่งเป็นเรื่องแปลกเพราะแต่ก่อนเราเก็บภาษีโรงเรือนตามรายได้แต่ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเก็บตามราคาประเมินซึ่งเป็นราคาที่กรมธนารักษ์กำหนดทั้งนี้ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างในกฎหมายแม่พรบภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างพ.ศ. 2562 กำหนดกรอบเปอร์เซ็นต์ขั้นสูงสุดไว้แต่การประกาศใช้จริงจะประกาศต่ำกว่ากรอบ โดยท้องถิ่นสามารถปรับอัตราภาษีนี้ไม่ให้ต่ำกว่าที่กำหนดได้แต่ขึ้นได้ห้ามเกินกรอบขั้นสูงสุดเพราะฉะนั้นช่วงระหว่างประกาศจริงกับช่วงสูงสุดในกรอบถือเป็นอำนาจของกทม.ที่จะปรับโดยไม่ต้องขออนุญาตใครและกทม.ไม่ได้อยากเก็บภาษีเพิ่มแต่มีประเด็นเกษตรกรรมในเมืองเป็นสิทธิของเจ้าของพื้นที่ที่ดำเนินการตามกฎกระทรวงการคลัง กรุงเทพจึงมีแนวคิดลดการนำพื้นที่ไปทำเกษตรโดยไม่สอดคล้องกับเจตนาอาจเก็บภาษีเต็มกรอบในพื้นที่เชิงพาณิชย์สีแดงซึ่งต้องหารือกับกระทรวงการคลังก่อนต้องคิดให้ดีว่ามีพื้นที่กี่แปลงเป็นเกษตรกรกี่คนเพราะไม่อยากให้กระทบกับเกษตรกรตัวจริงและจุดประสงค์คือกรุงเทพต้องการตรวจคนอาศัยกฎหมายหลบเลี่ยงไปทำการเกษตร คุณชัชชาติกล่าวคุณชัชชาติยังกล่าวย้ำอีกว่ายังไม่ได้ปรับภาษีขึ้นเพียงสอบถามไปถึงกระทรวงการคลังว่าจะเอาผังเมืองมากำกับร่วมกับอัตราภาษีได้หรือไม่เพราะที่ผ่านมาไม่เคยมีคนทำเราพยายามทำเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชน ความคืบหน้าล่าสุดเสรีพิสุทธิ์ชี้ 24 สิงหาคมนี้ ประยุทธ์ต้องพ้นนายกขู่ครม.สภาถ้าปล่อยทำหน้าที่เจอฟ้องแน่ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทสสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยกล่าวถึงกรณีที่พรรคร่วมฝ่ายค้านจะยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเรื่องวาระการดำรงตำแหน่ง 8 ปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ตนเคยอภิปรายเรื่องนี้ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งที่แล้วว่า พลเอกประยุทธ์จะดำรงตำแหน่ง ครบ 8 ปีตามรัฐธรรมนูญมาตรา 158 พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทกล่าวต่ออีกว่าด้วยหลังวันที่ 23 สิงหาคมนี้จะไม่สามารถอยู่ในตำแหน่งนายกต่อไปได้ยังไงก็ต้องลาออกถ้าไม่ลาออกตั้งแต่ 24 สิงหาคมนี้เป็นต้นไปไม่ว่าจะเป็นการประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติอะไรหรือไปประชุมทำสัญญาผูกพันองค์กรใดๆทั้งในและต่างประเทศจะถือเป็นโมฆะทั้งหมด วันที่ 24 สิงหาคมนี้พลเอกประยุทธ์จะไม่สามารถทำหน้าที่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้แล้ว ถ้ายังจะทำหน้าที่ต่อนั้น คณะรัฐมนตรีที่ร่วมคุณก็ต้องขอลาออก ถ้าไม่ลาออก ยังเป็นรัฐมนตรีต่อไปเท่ากับว่าสนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์กระทำความผิด รัฐมนตรีเหล่านี้น่ะต้องรับโทษ 2 ใน 3 ส่วนสภาถ้ายังให้พลเอกประยุทธ์เข้ามาทำกิจกรรมกับสภาก็ต้องรับผิดชอบในเรื่องนี้ และเรานั้นจะฟ้องดำเนินคดีในกรณีสนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทกล่าว พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ยังกล่าวถึงการพิจารณาร่างพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสในวันที่ 10 สิงหาคมที่มีกระแสข่าวว่าสสฝ่ายรัฐบาลที่ต้องการให้สูตรคำนวณสสบัญชีรายชื่อหารด้วย500ตกไปจะใช้วิธีลาประชุมหรือไม่เข้าแสดงตนว่าสสเป็นอิสระไม่สามารถเข้าไปควบคุมครอบงำได้ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์กล่าวด้วยว่าส่วนพรรคเสรีรวมไทยจะเข้าร่วมประชุมตามหน้าที่เพื่อจะโหวตให้อย่างหนึ่งอย่างใดผ่านแต่เรานั้นจะไม่เล่นลูกเล่นเกม สั่งลูกพรรคไม่เข้าร่วมประชุมหรือนั่งกินกาแฟ ห้องอาหารไม่ต้องเข้าจุดยืนของพรรคคือจะเข้าประชุมทุกรอบไม่ว่ามันจะผ่านหรือแพ้ก็ตามความคืบหน้าล่าสุดสภาล่มอีกชวนหลีกภัยยอมรับชะตากรรมหากองค์ประชุมไม่ครบชี้เจตนาชัดคว่ำกฎหมายลูก เมื่อเวลา 13:30 น.วันที่ 8 สิงหาคม 2565 ที่รัฐสภานายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาให้สัมภาษณ์ถึงกรณีหากมีสสไม่เข้าร่วมประชุมรัฐสภาในวันที่ 10 สิงหาคมที่จะพิจารณาร่างพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสส จนทำให้องค์ประชุมล่มนั้นว่าอย่าเพิ่งสมมติเอาไว้ให้ล่มก่อนแล้วค่อยมาถาม เท่าที่ทราบตอนนี้น่ะมีบางฝ่ายแสดงเจตนาเพื่อไม่ให้ครบองค์ประชุมกรณีนี้เป็นเรื่องของสมาชิก แต่ในส่วนของสภาตนหารือกับนายพรเพชรวิชิตชลชัยประธานวุฒิสภาในฐานะรองประธานรัฐสภา และผู้ใหญ่ที่รับผิดชอบว่าสภาต้องทำหน้าที่จะผ่านหรือไม่ผ่านก็ตามเราต้องดำเนินการตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดว่ากฎหมายต้องเสร็จภายใน180วันจึงจำเป็นต้องใช้เวลาที่มีอยู่ทำเป็นไปตามรัฐธรรมนูญส่วนผลจะเป็นอย่างไรนั้นอยู่ที่สมาชิก แล้วแต่ดุลยพินิจของแต่ละฝ่าย แต่เดิมนั้นอาจไม่รู้ว่าสาเหตุ แต่ครั้งนี้น่ะชัดเจนเพราะว่ามีสมาชิกบางฝ่ายแสดงความชัดเจนว่าไม่ประสงค์จะให้กฎหมายผ่านโดยให้เกิน180วันเพื่อนำร่างกฎหมายเดิมที่รัฐสภาเสนอมาใช้นี่คือความชัดเจนแต่ก็ไม่มีปัญหา ส่วนที่สสประกาศจะไม่เข้าร่วมประชุมจะกระทบจริยธรรมทางการเมืองการทำงานทำหน้าที่หรือไม่เพราะเป็นการขาดลาโดยไม่จำเป็นนายชวนกล่าวว่าเรื่องการขาดประชุมนั้นก็มีการพูดถึงว่า วันดังกล่าวนั้นเป็นวันกำนันผู้ใหญ่บ้านซึ่งในวันประชุมวิป3ฝ่ายนายนิโรธสุนทรเลขาประธานวิปรัฐบาลพูดเรื่องนี้จริงที่ประชุมส่วนใหญ่เห็นว่าไม่ใช่เหตุผลที่จะนำมาเปลี่ยนวันประชุมมีการเสนอเปลี่ยนวันประชุมจากวันที่10สิงหาคมเป็น11สิงหาคมแต่ที่ประชุมวิป3ฝ่ายไม่เห็นด้วยจึงให้วันที่11สิงหาคมเป็นวันประชุมสภาตามปกติแต่เนื่องจากมีวาระกระทู้ถามและการแปรยติต่างๆค้างอยู่ขอให้กำนันผู้ใหญ่บ้านทราบว่าถ้าวันดังกล่าวไม่มีสสในจังหวัดไปร่วมงานขอให้รับทราบว่าเขาต้องการเข้าร่วมประชุมรัฐสภา ผมขอถือโอกาสนี้ชี้แจงแทนสส ที่ไม่สามารถไปร่วมงานได้นายชวนกล่าวเมื่อถามถึงสสฝ่ายค้านจะยื่นขอให้ส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญตีความวาระนายก8ปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่จะครบวันที่24สิงหาคมนี้ นายชวนกล่าวว่าเข้าใจว่าพรรคร่วมฝ่ายค้านจะไม่ยื่นผ่านประธานสภาเพราะมีกระบวนการของเขาโดยตรงแต่ถ้ายื่นผ่านประธานสภาก็ต้องทำไปตามกฎหมาย